Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday.
สวัสดีค่ะ ช่อง Patty Style นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยววัดพุทธสต็อกโฮล์มที่อยู่ที่นีเนสฮัมนะคะ อยู่ในสวีเดนเนี่ยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะเดินทางไปยังไง ครั้งนี้ไปคนเดียวนะคะ แต่ขากลับอาจจะมีเพื่อนกลับด้วยก็ไม่รู้ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ออกมานั่งรอรถแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าเราจะไปไหนเราต้องมีแอปนะคะ เพื่อที่ว่ารถเราจะได้ไม่ต้องไปรอนานนะคะ เพราะที่นี่อากาศมันหนาวนะคะ เราก็ต้องออกตามเวลาค่ะ และรถก็จะถึงตามเวลานะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของออกจากบ้านมานั่งรอที่สถานีรถไฟทุนบอน่านะคะ ก็ประมาณอีกสี่นาทีเนาะ เดี๋ยวก็เดินทางไปด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่เรามาจากเอ่อต่อรถใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดินทุนบอน่าแล้วนะคะ เราก็จะมาที่เขาเรียกกันว่าสต็อกโฮล์มซิตี้นะคะ เราจะมาต่อรถไฟบนดินกันอีกนะคะ ที่ชื่อว่าเพนเดนโทงค่ะ ก็ไปพร้อมกันเลยค่ะ จะไปอันนี้นะคะ สี่สิบสอง เอ็กซ์ Nynäshamn สิบนาที รถไฟสั้น ไปกันเลยจ้า บรรยากาศเดินไปเลย ขี้เกียจรอ มันว่างเนาะทีนี้เราก็จะดูว่าสายไหน ที่เราจะต้องรอนะคะอือฮึอีกเก้านาทีนะคะของเรา ตรงนี้นะจ๊ะ เดินทางคนเดียวนะคะ สนุกจะตาย แล้วก็มาดู เอ่อ สามทับสี่ คือมันจะมีเวลานะคะ เก้านาที สปอร์ที่สามกับสี่ แล้วก็คอยดูสองข้างนี้แหละ สปอร์ที่สามตรงนี้ อันนี้คือสปอร์ที่สี่ ของเรารอ เรามาก่อนเวลา แปด นาทีนะคะ สบายชิวๆ อ๋อ ตอนนี้ก็นั่งรอรถไฟฟ้าบนดินอยู่นะคะ ที่เราจะไปต่อที่สถานีเวสเทอร์ฮอนิงเกนนะคะ เราก็มานั่งรอนะคะ เราก็จะมาเมาท์มอยนิดหนึ่งว่า วันนี้เป็นวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี หลวงปู่สดนะคะ วัดปากน้ำถ้าใครเคยรู้จัก และวัดที่เราจะไปก็คือวัดพระธรรมกายสาขาที่สวีเดนนะคะ ที่สต็อกโฮล์มนะคะ ก็เราสามารถเดินทางได้สองทางนะคะ จะไปต่อรถและลงที่นิเนสโกตก็ได้ หรือว่าจะไปลงที่เวสเทอร์ฮอนิงเกนก็ได้ แต่ที่แนะนำก็คือเราจะต้อง search เวลาและ plan เวลามาก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเคยมารอแล้วนะคะ สองชั่วโมงค่ะ ถ้ารถไม่ต่อกัน สมมุติว่าถ้าเราอยากจะมาก็มาอะไรเงี้ย ไม่ โดยที่ไม่ดูเวลาให้รถมันต่อกันนะคะ มีสิทธิ์รอถึง สองชั่วโมงนะคะ มัน มันไม่สนุกเลย ไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะ สองชั่วโมง ก็แนะนำให้ search ก่อนนะคะ ก็จะพาไปเอาบุญด้วยกันนะคะ เอ่อ การทำบุญมีได้หลายทางนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีปัจจัย เราก็มาช่วยงานได้นะคะ ในการสะสมบุญอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเรียนหนังสือก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากนะคะ ก็เอาเวลานี่แหละที่มีค่าที่อยู่ต่างแดนนี่นะคะ เอามาสะสมบุญกันค่ะ เพราะบุญนะคะ ถ้าเวลาเราลำบากบุญจะมาช่วยเรานะคะ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเรานะคะ ก็เชื่อในบุญไว้ไม่เสียหลายนะคะ ดีกว่าเชื่อในบาปนะคะ ก็รอรถต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันเลยค่ะ ก็ไปหาที่นั่งกันเลยนะคะ เดินทางคนเดียวสนุกนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งที่รถไฟแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปต่อที่สถานีเวสเทอร์ฮอนิงเกนนะคะ เดินทางกันไปเลยค่ะ นะคะ เรากำลังนั่งรถเพนเทโทกอยู่นะจ๊ะ อืม เดินทางคนเดียวไม่ยากอย่างที่เราคิดนะคะ มาตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ
Vagn och plattform när du stiger av.
ถ้าเรา plan เวลาดีๆแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเวสเทอร์ฮอร์นิเงนแล้วค่ะ ถึงแล้วนะจ๊ะสถานีเวสเทอร์ฮอร์นิเงน พอลงจากรถก็มา เดินมาได้เลยนะคะ รถบัสก็รออยู่แล้วนะจ๊ะ แปดสี่แปด ฝนตกนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะคะ แต่พยากรณ์อากาศบอกวันนี้ฝนตกหนักนะคะ เพิ่งมาตกนี่แหละจ้ะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้นะจ๊ะ ขึ้นรถกันจ้า แปดสี่แปด ขึ้นสูงๆ ตอนนี้ก็นั่งยาวๆไปเลยนะจ๊ะรถ ถึงหน้าวัดเลยจ้ะ ถ้าช่วงนั่งรถบัสถึง นานก็ไม่ต้องตกใจนะคะ คือมันใช้เวลาถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้ามาทางนี้ก็จะนั่งรถบัสยาวหน่อย แต่ถ้ามาทาง เอ่อ นีเนสโกดก็จะนั่งไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนตัวเราชอบนั่งทางนี้ค่ะ ถึงหน้าวัดเลย นี่นะคะ รถบัสก็จอดถึง หน้าวัดเลยนะจ๊ะ ตรงนี้เลย แล้วเราก็ เดินทางนี่วัดอยู่ตรงนู้นนะคะ ไกลๆตรงนู้นจ้ะ แล้วเราก็จะเดินลงไปเลย มากับฝนนะจ๊ะ เครื่องแน่น ทั้งตัวก็แน่นด้วยนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้ะ ถึงก็จะมีร้านพิซซ่าอยู่ด้วยนะตรงนี้ ฝนตกโปรยๆนะจ๊ะ เหมือนน้ำมนต์นะคะ วัดเราก็อยู่ตรงนู้น แต่เราต้องเดินมาทางนี้ จ้ะ ถึงเวลาที่เราเซิร์ฟป่ะ ดูกัน อื้อหือ พอดีเลยนะจ๊ะ เกือบสี่สิบห้า โอ้ย หน้าวัดเราสวยงาม ถึงแล้วในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ งานก็รอเราอยู่ ก็เราต้องมาไหว้พระประธานก่อนนะคะ ตอนนี้นะจ๊ะเราก็มาเช็คของ เตรียม งานบุญกฐินปีนี้นะคะ
อืมโห
ถ่ายไปแล้วก็นะ ก็ต้องมีภาพเก็บไว้นะคะ เป็นที่ระลึก
ค่า ค่าโครงการสร้างไว้มี
ใช่ หนูทำคลิปเอ่อนำเขาเดินทางมาตั้งแต่ เผื่อใครแบบ นึกอยากจะมาคนเดียวไม่เคยมา บางคนก็ไม่เคยมาเด้ แต่นั่งรถหนูชอบนั่งทางเนี้ย ชั่วโมงครึ่งนะ เวสเทอร์ฮอร์นิงเนี่ย
ป้าชอบ แม่ชอบมาทางเวสเตอร์ แม่ไม่ชอบไปทางนี้นะคะ ไม่ชอบเลย
ทางไหนหมายถึงอะไร
ไม่ชอบไปทางโน้นไม่ชอบไปทางโน้น
นีเนสโกตอ่ะ หนูก็ไม่ชอบ
อืมไม่ชอบ ชอบมาทางนี้อย่างเดียว
เวสเทอร์ฮอร์นิงไงเออแล้วก็มาลงหน้าวัดนั่นชอบเหมือนหนู
ใช่ ถูกต้อง ขาไปก็ต้องไปทางนี้
เหรอชอบอืม
อืมไม่ไปทางนู้น
แล้วมีคนชอบเหมือนเรานะ
ไม่ชอบ
แต่เป็นทอง
เช็ด
แล้วไปอยู่บนวิมานเรานะนี่นะ
อืม
เลิศใช่ไหมนะ เอี่ยมเช็ดให้เอี่ยมเลย
ว่าพี่ถึงทำไม่ได้เออ
มันต้องอยู่ประมาณนี้ ต้องอยู่กว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าเอาเข้าล่าง
เออ
ทางนั้นเรียบนะ ทางนั้นเรียบ
เออ
เนี่ยมันจะเรียบ
สวย
เออ
เอาเข้าล่าง
พับเลยใช่ไหม
เข้า
อืม
มันเรื่องใหญ่เลยถ้าภาพใหม่
อืม
เดี๋ยวหลุดเลย
แค่ไอ้ผืนนี้อะนะ
อืม
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เขาต้องเนียบเลยต้องเนาะ
เดี๋ยว แค่นี้แหละ แล้วก็แล้วก็เอา
ใจเย็น
เข็มหมุดมาติดตรงนี้
เอาเข็มหมุดเก็บแล้วก็วางลง
ๆอืมอืม
อืมแค่แค่หมุกตรงนี้ก็พอเมื่อกี้ไงเข็มหมุดพี่อะ
ดึงดีๆ ทำสองข้าง
อย่างเงี้ยเดี๋ยวอันที่สองที่สามถ้าเกิดอันที่สองที่สามดีเราก็รื้ออันที่หนึ่งใหม่ได้ เราทำไปก่อน
ตอนนี้เราก็มาจัดต่อนะจ๊ะจัดพัง
ไอไอที่เข็มหมุดแล้วก็ไอที่เข็มเย็บไอ ไอที่ผ้า จัดไอโต๊ะอะนะ
เรานอนวัดกันนะคะ คืนนี้แล้วก็ทำกับข้าว อันนี้เห็ดเก็บมาสดๆเลยนะ
เห็ด อืมเห็ดดำเห็ดแครอทเห็ดครักคันตะเลน
เดินออกไปก็มีอาหารแล้วเนาะ
เลย
แกงส้มว่าไป
ผัดหน่อไม้ใส่ไข่
อืม
อืมอร่อยนะเนี่ย
อร่อย
ไม่มันเป็นเห็ดที่อร่อยด้วย
เห็ดยิ่งเห็ดแครอทเนี่ยอร่อยที่
ฝีมือคนทำอะอร่อย
อืม
พี่เอ๋
นั่นนั่นเลยเนาะอืม
เนาะ
แล้วจะไม่ได้กินเยอะจะ
มันมันได้รสชาติเห็ดนะถ้าแกงเห็ด
อยากกิน อืม
อืม โอ้สุดยอด
แล้วแกงเห็ดสดสดสดๆด้วยอ่ะ
นี่แหละพี่ชอบอืม
ไปเก็บมา
เห็ดแครอท
คนอื่นเดี๋ยวคนอื่นเขาน้ำลายไหล <laughs> ทั้งเห็ดแครอทเห็ดดำ
อืม
เห็ดสามกษัตริย์ค่ะ
อือหือ
อร่อย
แล้วก็สามคนด้วย
โอ้ย
อืมอืม
ใช่ อือหือมันกรุบนี่ว่ะเห็ดดำเนี่ย
อืม มันมันมัน แล้วมันแบบว่ายังไง ถ้าถ้าสังเกตดีๆนะจะคล้ายกับเห็ดขอนสนอยู่
อือหือ
นะ
อืม
เพราะความเหนียวของเขา
อือหือกรุบๆเหมือนกันเลย
อืมอืม แต่ห้าดาวเหมือนกัน
อืม
อืม
เห็นไหม
แครอทนะห้าดาวเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ถึงว่า
อันเนี้ย
แต่แครอทมันหอมไง
กรอบ
อืมกรอบ
หวาน
หวานอร่อย
อืม
อืม
ยังไม่ได้เข้าป่าเลยยังได้
เกือบชนกันแล้วหนูอยู่ปุ๊บ
เอาไป
อืมใครทำอะไรเปล่า
ป้าค่ะ
กินกลับกลับเหมือนกัน
อืม
กลับเราเยอะแยะ
เพราะว่าข้าวก็น้อยๆหน่อย
พี่กิน กินกินข้าวน้อยกับเยอะ
อืม
อืม
อาทิตย์นี้หนูยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยมื้อแรก
เออว้ายดีจัง
อืม ท้องมันแน่นเดี๋ยวใส่ชุดขาว
อืม อืม
เดี๋ยวใส่ชุดขาวไม่ได้ใช่ไหม
อืม พยายาม
ซื้อแล้วใช่ไหมซื้อใหม่เลยใช่ไหม
เออชุดเก่านั่นแหละจะไปซื้อตรงไหน
อ๋อนึกว่าซื้อใหม่
อันเก่ามันก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วมันไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ มี
มีสามเอส
สามเอ็ก
หนูว่ามันก็คล้ายๆกันนะทรงอ่ะ
เฮ้ยสามเอส
อืม มีสาม เอ็กซ์ แอล แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อืม ไป
อืม
โอ้ย
โอ้โห
ไอตัวนี้อ่ะ
พี่ว่าแล้ว
ไม่ต้องมีหรอกวางออก
มันไม่เขาเขาเวลาเขาเทเขาต้องเอา
จ้าแล้วก็งานสำหรับค่ำคืนนี้ของพวกเรา
เดี๋ยวพี่ไปเอา
แล้วแพ็กติดยังไง
หนูกำลังจะ
ติดที่ติดไม่เข้าเลย ผมจะหลุด
ติดไปตรงปมมันนะ
แล้วติดปุ่ม
รับผิดชอบของใครของมันเด้อ
จ้า บุญใครบุญมันเด้อ
ส่วนอันนี้พี่ก็จะใส่โบตรงนี้เพราะว่า เอ่อ เราจะไปใส่โบ <laughs> ตัวนั้น เราจะไปติดโบตัวนั้นไงเราก็เลยแบบว่า ต้องต้องกล่องนี้เราต้องใส่โบเขา
แล้วถามว่าเมื่อวานได้อะไรมั่ง
นี่ไงเสร็จแล้วเรียบร้อย
ไปไปทางโน้น
นี่คือวันนี้นี่อันนี้ทางนี้เห็นเยอะไหมเห็นดี
ไทยธรรม
อืม
เห็นดี เห็นดีอันนี้เห็นฟ้าง
อืม
ได้งานนะคะปลื้มนะ
มาไม่เอา
เอามามามาเซลฟี่กัน
คะ ปลื้มในบุญนะคะ
เอามานี่แพทมา
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ปลื้มในบุญกันนะคะนี่ ก็ตรงนี้นะจ๊ะ วันนี้เรามา เอาบุญก็ได้เต็มๆนะคะ วันนี้เป็นเวลาเกือบจะสองทุ่มนะคะมาตั้งแต่ บ่ายโมงสี่สิบนะคะ ก็ได้งานดีเลิศประเสริฐวันนี้ก็ รับบุญทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะนอนนะคะที่วัด โอ้ปลื้มบุญมากเลยค่ะ ก็ เอาบรรยากาศตั้งแต่ นั่งรถมาจากบ้านเลยนะคะแล้วก็มาทำอะไรที่วัดแล้วก็ มารับบุญกันนะคะเตรียมงานบุญกฐิน ของปีนี้นะคะ ก็แบ่งบุญให้ทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ